มาย่างออกกำลังกายจ้าพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจ้า สวนเบญจ้า เขาไม่เข้าข้างในแล้วพี่น้องโควิดเขาปิดจ้า ก็เลยย่างอยู่แถวริมฟุตบาทเนี่ยแหละจ้า พาหมีน้อยมาเดินออกกำลังกายค่ะ หมี เดินเล่นสิลูก
น่ารักมาก ระวังนะลูกหมาหนูอย่าเดินไปตรงนั้นลูกหมา
<laughs>
โอ้ยระวัง
ได้กลิ่นหมา
ระวังระวังลูกระวัง
ได้
Nice picture. Is it her baby? She's the mom. ขอถ่ายรูปได้ไหม Doggy, turn this way.
หมีน้อยเดินออกกำลังกายนะคะ หมีน้อยเดินออกกำลังกายค่ะ หมีน้อยคนเก่งเดินออกกำลังกายค่ะ พาหมีน้อยมาเดินออกกำลังกายที่อุทยานเบญจสิรินะคะ มาลูกมาเดินมาทางนี้เร็ว หมีน้อย หมีน้อยอายุ1 เดือนค่ะ ไปเร็วตามพ่อไปลูกตามพ่อไปเร็ว หมีทางนี้ลูกหมี หมีน้อย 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 ทางนี้ลูก หมีน้อยอายุ1เดือนค่ะ หนูเพิ่งได้1เดือนนะคะ
มาแล้ว ไม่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 
หมีน้อยหล่น มาขึ้นมาลูกขึ้นมา อะไรเดินมาหาแม่เร็วลูกเร็ว หมีน้อยเดินมาลูก โอ้ยตกใจหมดเลยขวัญมาลูกขวัญมา โอ้ตกใจหางลู่เลย เดินดีๆสิลูกจะได้ไม่หล่นนะ แม่พาหมีน้อยมาเดินออกกำลังกายค่ะ จะเดินหาแม่ท่าเดียวเลยลูก เดินเที่ยวมั้งสิลูก สวัสดีครับ ผมชื่อหมีน้อยครับ ผมอายุ1เดือนนะครับ ผมอายุได้1เดือนนะครับ ผมน่ารักไหมครับหมีน้อย ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ผมชื่อหมีน้อยนะคะ ผมอายุได้1เดือนครับ จ้าเอหมีน้อย หมีน้อยมาเดินออกกำลังกายค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะจ้าพี่น้อง พาหมีน้อยมาออกกำลังกายจ้า หมีหันมาหาแม่สิลูก สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า หมี ทำอะไรล่ะลูก หมีน้อยหันมาลูกหันมา หมีน้อยสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละจ้า ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ